สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์น้อมศิรกรานกราบแทบพระยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือ
ยายบอกว่าตั้งแต่หนูอยู่ในท้อง พ่อก็ ทิ้งแม่ไป หนูก็เลยไม่เคยเห็นหน้าพ่อ หนูคิดว่าหนูลำบาก ไม่มีเงินใช้ หนูก็เลยออกไปรับจ้างเพื่อเอาเงินมาใช้ในครอบครัว
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ไม่มีพ่อแม่ให้พึ่งพิงเด็กหญิงวัย 13 เติบโตมากับยายที่สอนให้สู้และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ 771
การที่ไม่มีพ่อแม่หนูต้องดิ้นรนพยายามมากกว่าคนอื่น
ทั้งชีวิตโตมากับยายเดียจึงเรียนรู้ที่จะดิ้นรนด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ถ้าอยู่บ้านเฉยๆมันก็จะไม่ได้เงินค่ะ ก็เลยต้องออกไปรับจ้างทำงาน สอนให้เรา ขยันแล้วก็ไม่ขี้เกียจ
สั่งสมประสบการณ์จากการออกไปรับจ้างกับยายตั้งแต่เล็ก
เมื่อก่อนยายไปทำงานแล้วหนูเห็นยายทำงานหนักมาก เมื่อก่อนก็ตามยายไปทำงานในไร่ หนูยังทำงานไม่เป็นหนูก็เลยไปเล่นไปอยู่เป็นเพื่อนยาย
ก็ยังเล็กมันก็ตาม แล้วก็สอนว่าให้รู้จักทำมาหากินลูกเอ้ยเรายากเราจน แล้วก็บอกกับมันอย่างนั้นแหละบอกกับหลาน
ตอนนี้ยายอายุเยอะขึ้นร่างกายไม่แข็งแรง หนูก็เลยต้องไปทำแทน หนูคิดว่าหนูทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ก็ช่วยครอบครัวได้เยอะ ตอนนี้หนูอายุ 13 หนูก็ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ
ที่เห็นว่าเขาอยู่กับยายไม่มีรายได้อะไรเนาะก็สอนหลานว่าให้รู้จักทำงานให้รู้จักอดทนเพื่อจะได้เรียนได้จบสูงๆอะไรเงี้ยถ้าหนูไม่ทำงานแล้วยายจะเอาตรงไหนมากินอะไรเงี้ยนะ ก็จ้างให้เขาไปทำงาน บางทีก็ให้มากกว่านั้น อย่างขั้นต่ำก็ให้100ถ้าเกิดเป็นวันก็ได้200จ้ะ
เงินเพียงไม่กี่ร้อยบาทมีค่าต่ออนาคตที่เหลืออยู่
หนูทำงานได้อาทิตย์ละ200 บาท ส่วนหนึ่งหนูจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา อีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
ครอบครัวของเดียคือยายบุญตาวัย 77 ปี
ยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่ 2 เดือน ก็รักยายเหมือนแม่ เพราะว่าหนูเรียกยายว่าแม่ค่ะ
เราก็สงสารหลานแล้วก็เลี้ยง เมื่อก่อนตาอยู่ ช่วยกันก็นี่ตาตายกับเราก็คนเดียว
พอตอนหนูมาอยู่กับยาย แม่ก็มีครอบครัวใหม่ บางวันแม่ก็มาหาหนูแล้วก็เอาเงินมาให้
ทุกวันนี้ยายบุญตาชรามากเกินกว่าจะออกไปหางานรับจ้างทำเหมือนเมื่อก่อน
สุขภาพร่างกายไม่ดีเลยหนู โรคหุ้มรุมหมด ไปไม่ไหว มันก็ช่วยทุกอย่างแหละใช้มันก็ได้ใช้ง่าย หุงข้าวหุงปลาให้ฉันกิน
รายได้ของครอบครัวตอนนี้มาจากเบี้ยยังชีพคนชราของยายและรายได้เล็กๆน้อยๆที่หลานสาวคนนี้หามาได้
ได้เบี้ยเลี้ยงชีพ ได้ก็ซื้อข้าวสารกินมั่งซื้อกับข้าวกินมั่งมันก็พอมั่งไม่พอมั่งก็ลูกทำไง แล้วก็รออีก รอเดือนหน้าอีก
เงินเบี้ยยังชีพไม่พอค่ะ ก็เลยต้องออกไปรับจ้าง
ใฝ่ฝันว่าจะได้เรียนสูงๆแต่ชีวิตอาจไม่เป็นอย่างหวัง
ไปโรงเรียนก็ให้ไปวันละ20เวลาไม่มีก็10 บาทฉันว่าก็ให้เรียนแค่ม.3 ฉันก็ให้ออก ไม่มีเงินจะส่งมัน
ทางโรงเรียนและคณะครูทุกคนนะคะ ก็มีโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ครูก็ไปดูไปเยี่ยมบ้าน ก็พบว่าบ้านเดียเนี่ยสภาพยากจนมากนะคะ ยายก็แก่ ตอนนั้นตาเสียแล้วที่เข้าโรงเรียนนะคะ ทีนี้โรงเรียนก็เลยไปช่วยเหลือให้ทุนการศึกษา ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้คนละ500เป็นทุนปัจจัยพื้นฐานเด็กยากจน
หนูต้องดิ้นรนมากกว่าคนอื่นเพื่อเอาเงินมาใช้ในการศึกษาและใช้กินในครอบครัว ถ้าหนูไม่ทำงานหนูไม่เรียนหนังสือก็ไม่มีใครเลี้ยงยาย หนูคิดว่าหนูจะเรียนสูงๆไปเพื่อ อยากได้อาชีพดีๆ เอาเงินเยอะๆมาเลี้ยงยายให้ดีกว่านี้ค่ะ
เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้เดียเด็กหญิงนราพรฤทธิ์กระจายจนถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าและมอบทุนช่วยเหลือครอบครัวอีก 10,000 บาทและโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านชายเคืองด้วย เรารู้จักคนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการเธอรู้จักค้าขายตั้งแต่อายุเพียง3 ขวบ
ขนมจีนน้ำยาไหมคะ
บิวสโรชาอินทไซแม่ค้าตัวน้อยวัย9 ขวบที่ต้องรับภาระใหญ่เกินตัวเพราะพ่อกับแม่แยกทางกันทำให้บิวต้องมาอยู่กับตายายตั้งแต่เล็ก
เอาไปขาย ใครเอาบ้าง
ครอบครัวขัดสนบิวจึงออกมาช่วยยายขายของในวันหยุดและยังรับหน้าที่ดูแลน้องชายต่างพ่อไหวไล่เลี่ยกันอีก2
เช็ดมูกก่อนเช็ดมูก
คน
คนแรก
หลังจากบิวได้เข้าร่วมโครงการสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งในปี 2559 แม่ค้าตัวน้อยคนนี้ก็กลายเป็นที่รู้จักและได้รับการช่วยเหลือจากผู้ชมและหน่วยงานต่างๆ
มีน้องสองคนคนแรก ศึกษาปีที่ 5 ขอขอบคุณรายการสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งที่ช่วยหนูด้านเงิน ช่วยหนูในเรื่องการ เรียน ให้หนูเรียนได้สูงๆค่ะ แล้วก็คนก็มาหาเยอะขึ้น อยากให้มาอุดหนุนหนูเยอะ
ปีนี้บิวอยู่ชั้นป.5 แล้ว และย้ายไปอยู่โรงเรียนวัดบางน้ำผึ้งใน
ๆอยู่เสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนะคะ
ซึ่งยายทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่นั่น
ชอบเดินเที่ยว เมื่อก่อนอยู่โรงเรียนสำราญวิทยาค่ะ แต่ตอนนี้ย้ายมาที่โรงเรียนวัดบางน้ำผึ้งใน เพราะว่าใกล้บ้านสะดวกแล้วก็ดูแลน้องแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ยังไม่ยอมแพ้ บิวรู้จักหาช่องทางสร้างรายได้เสริมอีกทางจากงานฝีมือเล็กๆ
ไปรับจ้างร้อย
โชว์ให้ดูหน่อยลูกหนูบอกว่าหนูร้อยเก่งป้าอ๋อย
หิน
สวยเนาะเนี่ยน่ารัก
มาเยี่ยมหนูเยอะๆแล้วก็มาอุดหนุนหนูด้วยค่ะ
หากท่านไปเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอย่าลืมแวะไปทักทายน้องบิวนะคะ ที่โซนดนตรีในสวนค่ะ และถ้าหากว่าพบเห็นน้องๆคล้ายๆกับน้องบิวหรือว่าคนเก่งหัวใจแกร่งนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของพวกเขามาได้ที่ทีมงานของเราค่ะ ติดต่อเราผ่านแฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง และอย่าลืมชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆ สวัสดีค่ะ
เคียงข้างเธอ